ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา อัปเดตสวนทุเรียนจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ <laughs> คือวันนี้จะเข้ามา อีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่ คิดว่าจะขยายพันธุ์ทุเรียนมาที่นี่เนาะก็คือหมายความว่าจะ ปลูกเพิ่มนะครับ แต่มันมีอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกเนาะ ตอนนี้หญ้ารกเต็มหมดเลยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าจะ อะไรนะ อยากจะแบบ ว่า ค่อยๆทำนะครับ ตามสไตล์ผมที่คุยไว้ใน แต่ละคลิปเนาะที่ว่าผมเน้นมากว่าการลงทุนคือ ต้องลงเวลาลงแรง ลงความรู้แล้วก็ค่อยมาพูดถึงเรื่องเงินนะครับ ซึ่งเป็นระดับขั้นตอนนะครับ อย่าผิดธรรมชาติเนาะผมก็จะค่อยเน้นๆอยู่เสมอ แต่ว่า แปลงนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ คือลงทุนเราก็ต้องมีเวลาใช่ไหม <laughs> ถ้าเราไม่ตายก่อนนะเนาะ <laughs> ยังไงก็วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับใครนับถือเป็น ผมเป็นครูบาอาจารย์ก็ขอบพระคุณมาก <laughs> ที่นับถือเป็นครูบาอาจารย์ก็เห็นคุณค่าในเรื่องของความรู้ที่ผมให้ไป อันนี้คือเป็นสระที่ผมขุด1ไร่นะครับ1ไร่ ที่จริงแล้วที่เป็นโครงสระนั้นก็จะเป็น แค่2งานนะครับ แล้วก็เพื่อรวมพื้นที่ทั้ง อันนี้ด้วยเนี่ยก็จะเป็น1ไร่นะครับพอดีทางโครงการของรัฐบาลเขาให้ โครงการมาก็ไม่ได้เสียเงินนะครับไม่ได้เสียเงินแต่เพียงแต่ว่าเราต้องจ่ายเพิ่มค่าน้ำมันให้ 5,000 บาทก็คุ้มนะครับก็เลย ขุดไปนะครับก็ขุดไปก็เพื่อว่าจะเก็บน้ำนะครับตอนนี้เป็นแค่เพียงน้ำฝนเนาะ น้ำฝนที่ตกลงมาแล้วก็เก็บน้ำฝนได้เยอะเหมือนกันนะ <laughs> นะ ประมาณครึ่งเกือบครึ่งแล้วนะ เกือบครึ่งหนึ่งแล้วก็ถือว่า โอเคนะครับแต่ว่าในส่วนบริเวณนี้ผมก็จะขุดน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์ก็ให้ เวลาแดดก็จะมีน้ำเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ตลอดนะก็ในพื้นที่7ไร่นะครับใน7ไร่ที่ไม่รวมสระนะถ้ารวมสระด้วยก็จะเป็น8ไร่นะครับ ก็จะมีพวกไม้สักนะครับไม้สักก็จะโค่นลง ว่าจะทำสวนทุเรียนทั้งหมดแต่ว่า สิ่งที่ผม อยากจะนำเสนอก็คือว่า ในการลงทุนนะครับในการทำลงทุนทำสวนทุเรียนตามสไตล์ผมแต่ใครจะตามหรือไม่ตามเนี่ยก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าผมน่าจะต้องลงเวลาให้มากที่สุดที่ทำได้ เพราะผมก็จะเป็นข้าราชการคือเราไม่ได้มาดูแลโดยตรงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมในการที่ทำ น้ำระบบน้ำเอาไว้แล้วก็ลงทุนในส่วนที่แบบ เราทำได้นะครับ อย่างเช่น ที่เห็นอยู่ที่เป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยที่เห็นอยู่นู้นก็คือว่า นั่นก็คือกล้วยส้มเนาะกล้วยส้มผมจะปลูกไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อว่าจะเก็บเงินส่วนเนี้ย มาพัฒนาเพื่อที่จะทำระบบน้ำ ให้กับสวนทุเรียน แล้วก็เป็นการทำยกโคกหรืออะไรต่างๆนะ เป็นการที่ว่า เราต้องใช้เวลาให้มากที่สุด แต่ว่าเราไม่มีกู้นะครับ ไม่มีกู้คือว่าผมจะเก็บเงินจากการที่ว่าผมปลูกกล้วย ไอ้ที่ว่างๆนั้นผมเพิ่ง ปลูกไปนะครับ ปลูกไปนะครับ ปลูกเป็นค่อยๆทำไปนะที่ผมปลูกเนี่ย คือไม่ได้ใช้แรงงานคนอื่นเลยแรงงานผมคนเดียวนะคือวันหยุดผมก็มาปลูกอย่างเงี้ยฮะก็เจียดเวลามาทำนะครับ ก็ค่อยๆทำไปก็ต้องใช้เวลา นะฮะใช้เวลานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะประมาณ7-8 ไร่นะครับนะ ก็ สระก็จะลึกมากนะครับ ลึกมาก ลึกประมาณ 7 เมตรเนาะ7 เมตรลงไปนะครับ เอาไว้เก็บน้ำเพื่อที่จะเป็นการบริหารจัดการในสวนของทุเรียนในอนาคตนะครับ ในอนาคต ก็อยากจะให้ดูเนาะดูในสวนนี้นะฮะดูในสวนนี้ผมก็จะถ่ายไว้ แต่สวนนี้ยังปลูกไม่เสร็จนะครับ ปลูกไม่เสร็จ ผมก็ค่อยๆปลูกไปแล้วก็คือเอาต้นกล้วยมาจากไหนมาจากสวนทุเรียนที่ผมอัปเดตให้ดูเสมอๆนั่นก็จะมีต้นกล้วยผมก็จะเอาออก เพราะว่าต้นกล้วยนั้นมันก็จะ อะไรนะ แย่งอาหารทุเรียนเนาะเพราะทุเรียนก็จะโตแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้อง ย้ายมาที่นี่แล้วก็ใช้พวกพันธุ์จากกล้วยส้มจากสวนทุเรียนสวนโน้นนะฮะสวนที่อยู่ปลายสังขยวนที่ติดกับ สวนลองกองเนาะที่ดังๆอ่ะของภูผาม่านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ก็ search ไปเพราะว่าสวนลองกองก็จะรู้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็น background ไว้ก่อนว่าผมจะขยายพื้นที่สวนทุเรียนมาในฝั่งนี้นะครับ ในฝั่งนี้โดยที่ว่า จะใช้แรงงานให้น้อยที่สุดคือหมายความว่าจะไม่ได้จ้างเขา แต่จะลงทุนในเรื่องของเวลาและก็แรงงานของตัวเอง ในเวลาของวันหยุดเท่านั้นนะครับ ที่เรามาค่อยทำในส่วนของสระพวกเนี้ย ริมขอบสระก็จะปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวหรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันกินได้มันอะไรเงี้ยฮะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับโคกหนองนาอะไรประมาณนั้นแหละครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณนั้น แต่เราใช้หลักของทางวิทยาศาสตร์เข้ามาจับก็คือการบริหารจัดการน้ำก็มีไฟมีน้ำนะฮะ มันก็สามารถจะนึ่งข้าวได้เนาะ <laughs> ถ้านึ่งข้าวหรือหุงข้าวมันต้องมีไฟมีน้ำนะครับ ครบสูตรนะ <laughs> ใช่ไหมดินน้ำลมไฟเพราะนั้นดินน้ำลมไฟครบสูตรก็จะสามารถจัดการหรือสามารถหุงหาอาหารได้ แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆคร่าวๆเนาะอันนี้ก็จะรกมากก็แค่ปีเดียวปั๊บๆมันก็ พวกวัชพืชก็จะโอ้เยอะมากนะครับเวลาฝนตกมาแบบเอื่อยๆแบบอ่อยๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบยังไง <laughs> หญ้าทำให้ยากขึ้น ที่จริงแล้วเห็นพรรคพวกบอกว่าให้เอาหญ้าแฝกมาอะไรนะมาปลูกตามบริเวณโคนสระอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมดูแล้วว่าหญ้าแฝกโอ้โหแบบรากฝังอย่างหลังเยอะมากนะผมก็เลยไม่ค่อยจะสเปคเท่าไหร่ผมก็เลยแบบให้หญ้าเขาคุมของเขาเอง นะครับก็มันจะมีพวกน้ำอะไรพวกนี้พังทลายลงเพราะว่าขุดในช่วงของ อะไรต้นฝนเนาะต้นฝนก็จะไม่มีมันคือไอ้เรามันไม่มีปัญหาอะไรหรอกขอแค่มีน้ำเก็บน้ำไว้แค่นั้นก็พอในการเรื่องของจะสวยงามสระจะสวยงามไม่งามนะผมไม่สนใจแล้วขอให้มันเก็บน้ำได้พออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ แต่ว่าในส่วนเนี้ยก็คิดว่า น่าจะโอเคเนาะน่าจะโอเคนี่ก็จะเป็นส่วนของไม้สักที่ปลูกเอาไว้นุ่มนานละ เนาะนุ่มนานแล้วเป็นที่มรดกนะครับที่มรดก ก็อยู่ประมาณ7 ไร่เนาะ <laughs> พูดบ่อยเหลือเกิน ก็จะค่อยๆมาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะก็มันก็เยอะเหลือเกินเนาะ เราก็มันก็มา เยอะจนแบบบางที เราก็ไม่มีเวลาให้เขานะฮะไม่มีเวลาให้เขาแล้วก็ อยากจะแบบนะถ้าเรามีเวลาเต็มตัวอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคมากกว่านี้ <laughs> น่าจะโอเคมากกว่านี้นะครับ นี่ก็ ให้ดูเป็นคร่าวๆไปก่อนนะครับที่ว่าจะขยายมาสวนทุเรียนที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับ ส่วนสวนทุเรียนฝั่งโน้นก็ เติบโตดีนะครับเติบโตดีแล้วก็ส่วนที่ไม่ดีก็มีเนาะ มันเป็นการทดลองแต่ส่วนนี้พื้นที่ส่วนนี้จะเอาจริงนะครับเอาจริงแต่ส่วนนั้นคือการทดลองเพราะว่าเราเป็นมือใหม่ ก็ ใช้ส่วนนั้นเป็นส่วนการทดลองวิจัยไปนะครับไม่ได้เป็นหลักเท่าไหร่แต่ตรงนี้น่าจะเป็นหลักนะครับเป็นหลัก คือผมอยากจะหาทำเน้นให้แบบ ให้ความรู้นะครับให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันนะครับ สำหรับความรู้ที่ผมได้ในการทดลองในการอะไรต่างๆเนี่ยผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ ก็ คิดว่า <laughs> คงจะเป็นอยู่ในสายเลือดของตัวเอง มันก็เลยทำตามสไตล์ของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ปีนี้ก็คิดว่า สิ่งที่ปัญหาที่ของทุเรียน ในภาคอีสานก็คือปัญหาใบร่วงในฤดูหนาวนะครับก็พยายามที่จะแก้ไขจุดนี้ให้ได้นะครับให้ได้ ในส่วนของที่เป็น2ไร่ตรงนั้นนะครับ2ไร่ตรงนั้นก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ในส่วนนั้นก็จะเป็นการเรื่องของการวิจัยนะครับงานเป็นคล้ายๆการทดลองเล็กๆสำหรับผม แล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าในการลงทุนเนี่ยไม่ใช่เงินซะอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เงินซะอย่างเดียว ก็ลงทุนก็คือ ลงเวลาลงแรง ก็ความรู้จากสิ่งที่เราลงมือทำแล้วก็ความรู้เพิ่มเติมเอามาผสมผสานกันแล้วมาประยุกต์ใช้ในไร่ของเรา นะครับ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็โอ้โหแบตผมหมดแล้ว <laughs> วันนี้ก็คงแบบเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะนี่ก็คือผมกำลังปลูกกล้วยนะปลูกกล้วย แล้วก็ขนพยายามหน่อกล้วยมาจากสวนทุเรียนแล้วก็จะปลูกไปเรื่อยๆให้มันเต็มนะครับ ให้มันเต็มก็จะเก็บเงินส่วนเนี้ย มาบริหารจัดการในเรื่องของน้ำแล้วก็ เตรียมเป็นสวนทุเรียนขนาดใหญ่ ที่สุดในชีวิตของผม <laughs> นะครับไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ กล้วยเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ โอเคนะครับครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ